ทางด้านของพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีครับได้น้อมนำและสนองพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยนางสาวกาญจนาทองเกษมพัฒนาการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีผู้แทนหน่วยงานราชการร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำและสนองพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและปฏิบัติตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยทางนี้มีผลผู้คนรักกันและปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพช ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญเพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งก็เป็นต้นแบบที่ดีแก่พี่น้องประชาชนที่สนใจเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสำนักงานจังหวัดเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีและเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของพี่น้องประชาชน